เดี๋ยวที่เอามาตัวนี้ไม่เป็นประกันจ้ะถ้าแม่นบ่ได้หนูที่อ้อมมานะบุแรงเนี่ย
เนี่ยหูนึงอะ
ไปเบิด กูอะไรอีกอะ
โอ้หลายอยู่นะ
กำลังฟังเสียงมันพูดเลย
เอาอีหลี
บอกมันชั้นจิ้งหรีดเท่เลยเนี่ย
เนี่ยหูนึงอะ
อุดเปียวไว้ก่อนอุดเปียวไว้ก่อน
ฮะ เนี่ยหูเนี่ยผมยิงมาถึงสองเที่ยวมาคืนนะ
ตัวใหญ่ออกนะ คุณเอาหัวทางมันนะ
โอ้หัวปลอออกมา
ต้องมีเปียวรู้
ฮะ
เปียวรู้
มันย่านหนูมาตัวเนี่ย
มีแต่มันยิงควัดนอนเลยอันนี้อันนี้นี่เอาเอา
มันจะเลี้ยนเข้าไปในหูหนูด้วย
เอ๊ะเอ๊ะสัน โอ้ยมาไปแล้วมา
เบิ้งอีกคนออกให้มันกด
มันมาบักลองสิ
จับใส่คอหมาได้พ่อหมาออก เตะมาออก
โอ้คนยังไงเหรอพี่
ไกวมันอยู่ใส่บ้านเนี่ยไกวใหญ่มันอยู่ใส่เนี่ย
คุณไม่ฟังคุณ
บ่ได้มั่งเบิดคู่ลิ้น
ไปเอามันสิ
มันมาอยู่หูขวดกินหรือมึงยิงมันบ่ถืออะ
ว้าวนี่แหละหูนี่แหละรถอะ
ได้ไหมนี่
เอามันยัดลงหูเลยไป
คนคน คุณหนูเดียวมา
เนี่ยมันเอาดังมันพูละขวดทมมาพูละ
คนหมาดิหนูอะ
โอ้โอ้โอ้ตัวน้อยๆกับใจเอาตัวเนี่ย
โอ้
โอ้
เอาเอา
โอ้
อืม
เอาเลย
เอาเลยแพนด้าเออ
เอาเลยบักลาเอาเลย
เออ
เอามาให้ได้แล้วโอ้เก่งแท้วะ
เอ้ยบักลองกลับชาติมาเกิด
แทนบักลองจ้ะน่ะ
เออเอาเลยเอาเลยมักย่องเอาเลยแพนด้าเอาเลย
เอาเอา
เออเออ
คนรู้
เอาเลย
เออแพนด้าเออเออ เอาเลยแพนด้า
นอน
เออเออ
ว่ามันได้ควัดเอาหนูมันควัดมองนอนเด้
เฮ้ยบอกแพนด้า มึงนี่ ว่ามันมึงสิกวาดหนูเว้ยนี่นะเออมือแรงอ้อมหมาตัวนี้นะ ไม่ <laughs> ได้อ้อมหนู
ค่อยๆต่ำเด้อ ก็จะต่ำขึ้นให้มัน
เดี๋ยวมันอยู่เปียวนี่แหละมันขึ้นนะ
ไม่ได้กินดอกนะคำตำนี้
โอ้คนยังไงเนี่ยเนี่ยผิวมันจกคน
ต่ำแล้วพ้นไปเลย
อ่าสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ
ก็ได้กิน
มื่อนี้พ่อเราพามาเอาหนูพ่อใหญ่แมว หรือว่าตาน้องเชโลจ้ะที่เอารถไถตำเอาพี่น้องบ่รู้ว่าสิได้บ่มาลุ้นพร้อมกันเด้อจ้ะ
กันบ่ได้เด้บัด
คันบ่ได้ก็สิอ้อมหมาตัวนี้เรียนสิอ้อมหมาตัวนี้เรียน <laughs> บ่ได้อ้อม เพราะว่าอยากกินอ้อมหนูนะ โอ้ยเบาหยอกเทศดากน้องแพนด้าจ้ะมันนี่คือน้องแพนด้าจ้ะ น้องแพนด้ามาไอ้เกมเอามาเลี้ยงจ้ามันกำลังเป็นตา เป็นตาอ้อม <laughs> ว่าแพนด้า แพนด้าขุดหนูซอยนะเด้อแพนด้าเด้อ น้องแพนด้า
ดู หาเบิ้งหูพุ่นหาเบิ้งหูพุ่นสิ กลัวหูลงเดี๋ยวลงหูชนะหู
เอาตำมาเนี่ยตำ นี่เป็นพวกคณะกัน ที่ตำออก
เดี๋ยวออกออกก่อน
เดี๋ยวหาแนวแง่หูก่อน
เดี๋ยวหาเนื้อแง่ก่อน
ก่อน
กินเอาเนื้อแง่ไว้
มันนั้นดันว่า ออกก่อนออกก่อน ไปทั้งไหนไปทั้งที่เดีย
งั้นไปเพียไปเนี่ยมันไปเอาหูเนี่ยก่อนนะ
เอ๊ะมันเสียแล้วหูอ่ะ
บ่มีพุ่นดอก อ๋อหูระบาดเลย
เด่น
เออนั่นนั่นนั่น
เด่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
หูใหญ่แต่ว่า
คุณแม่
อุดหูเบิดบ่เนาะกวนน่ะ
ยืนทั้งตัวไว้อะ โอ้ยบักใหญ่เลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวออกก่อนออกก่อนไม่ได้ง่ายดอก
ออกกันเพียว
โอ้ไปนี่ละไปนี่ละ
ยินไปเบิ่งนึงเถิง
มึงเนี่ยมึงทั้งไหนไปอ่ะ
งูไปทางใด
งูมันไปทั้งคุณแล้ว
ปล่อยมันอยู่นี่เลย
เออเบิ่งเบิ่งทั้งคุณไว้อ่ะ เบิ่งหูทั้งนั้นไป
พอก่อนพอก่อน พอก่อน น้ำแดงไหมนะ
โอ้ยมุกเลย นั่นเหรอ นี่แหละ
งูมันไปทางไหนตอนนั้นน่ะ
ก็ไปนี่แหละเนี่ย เคลียร์มึงดู คนมันก็นี่มีสิ อยากรู้
หมูเสีย
สุดเลย
เตรียมมานี่เลย มันบ่เนาะบาทนี่ นั่นหมูหากินหมูกินอีกอยู่ โอ้ตาย หมูเสียแล้วบัดน่ะ
โอ้ได้น้ำตะหูคนแล้วบัดน่ะ น้ำ
ของกูเตรียม
เดียวคนละบัด ว่ามันอยู่ซื่อนี่นะหมองไอ้เตียงนั่งนี่นะ หวี
มันหนีแต่หมู่นั่นดิ
เพราะมันเขาก็มาควัดแล้วไปพ่อมันพอดีหรือมึงบ่มึงบ่หญ้าปิดไว้หรือเกม
ไม่ได้ปิดแล้ว
มันอย่างนี้
โอ้ย บ่หญ้าอุดไว้มันก็ออกซะละ
เปียควายมันน่ะ
ไฟมันอยู่ข้างบนนะ
ควายใหญ่บ่น่ะ
ไง
ควายใหญ่ก็ก้น
จะหูมันมาเนี่ย
หาควายรถตัว
เออคนหาควายรถเกม
คุณเอา ไว้อะ
เอาเพียออกเลยเอาโน้นมองควายมันอยู่เพีย
น้ำควยมาเลยบัดเนี่ย
ซอบมึงอีกทุกเกม
ดันออกทีละหลายพ้นต้องโต๊ะติดนักหน่อย
ค่อยๆถากไปเอา
เอ้ยสบายปานมาบัดนี้ มาบักเกม
กันแล้ว
บักเจ๊เกาท้องมัน
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นหรอก
ไป
เดี๋ยวเอามันแต่ขวยบุรรวดอ่ะ
เก็บมันตีกลองงานศพมันอยู่โรงเรียนบ้านไม่ลอง
คนเอาเลย โอ้ดินคนง่ายเนาะ
เต้นใส่
เดี๋ยวมันแต่ขวยฟิว
ข่อยอยู่ถึง
โอน
ไปน้ำทางไม่ลองเต้นไปน้ำทาง
ตึกถึงอ่ะ
บุละมันถึงพุ่น
ตุดเตะบ่เห็นเลยเตะ มันหากวดกินแล้วมาป้อมึงบ่อุดไว้ตัวครับมึงอุดไว้แล้วเซ็ตก้นออกใกล้ๆก็ได้ตัว
บอกว่าไปก้นบุญ
เห็นหูป่ะน่ะ
บ่
อ่ะพ่อมัน
ถึงถึงปุ่นเนาะ
จานรอดประมาณนี้น่ะ
ที่เอาดูที่
ดนตรีอาจารย์รอดประมาณนี้ แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยว
คนง่ายนี่
บ่ง่ายแล้ว
สันสันหลัง
ตอนนี้เนี่ยไปเที่ยว
นี่แยกสิ
หยอกน้ำเล็กๆเราไปติดกันนะ
แยกเล่น มันมีมีหูนี่แหละ
เอ้เอาหูนั่นน้ำหูนั่นก่อน
เอาหูนั่นนี่ยัดไปก่อน มันบ่
เจ้าของ
ตรงนี้เออมีละ
ตัวแยกดู เรียกขวยนึง
ตัวนี้หูมีที่เดียว
ตอนนั้นละ
ให้เดียวกันละ
เนื้อเยอะไปดิ
ยังบ่วันหูนี้มันขึ้นมา มันเล่นเพราะต้องอยู่เลย
ยังบ่ว่าดิ ก่อนพอก่อน อุ้มอยู่ที่ไหนลิ้น
อืมขุดหนูแล้ว
เอ้ยโอ้คุณมันคือมาพี่
เอาเด้